ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กันตกไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดเจอกับเบอร์ลี่นะครับผมได้ตรงให้รองเบอร์ลี่ไปในราคาลูกควบนะครับให้ได้ย้ำเพิ่มอีกหนึ่งราคานะครับได้รองราคาลูกครึ่งไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมาสองเด้งสองราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมเสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดและบอลเต็งตัวหรือดีหลายตัวที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาเก้าวันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับรวมถึงยังมีสเต็ปสามตัวอีกหนึ่งบินที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็แต่เต็มๆมาทั้งหมดทุกตัวเลยเหมือนกันนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปไปทั้งหมดเก้าตัวนะครับกินเต็มเหลือบวกมาแปดตัวและผิดไปหนึ่งตัวนะครับต้องดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาต่อเนื่องสามวันติดๆเลยนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างสเปอร์เจออาร์เซนอลนะครับสเปอร์อยู่อันดับที่ห้าของลีกนะครับส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับที่หนึ่งของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาสองทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเสมอไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างสเปอร์สามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมก็ดูไม่ถึงกับแย่นะครับส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับมาดูการคาดการณ์สเวตผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างสเปอร์จะไม่รวบ สี่ห้าหนึ่ง นะครับประตูจะเป็นวิคาริโอนะครับกองหลังสี่ตัวก็จะมีคริสเตียนโรเมโรจับคู่มิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นเอเมอร์สันกับเปโรปอโรนะครับส่วนกลางห้าตัวก็จะมีอีบิสโซมาเล่นเกมรับคู่กับโรดิโกเบนตาคูนะครับตัวรุกสามตัวก็จะเป็นเจมส์แมกดิสันติโมเวเนอร์และก็เบเนนจอห์นสันนะครับและหน้าเป้าก็จะเป็นซองเฮงมินนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลจะไม่รวบ สี่สามสาม นะครับประตูจะเป็นดาวิดรายานะครับกองหลังสี่ตัวก็จะมีกาเบรียลจับคู่กับซาลิบานะครับแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นโทมิยาสุกับเบนไว้นะครับส่วนกลางสามตัวก็จะมีโทมัสปาเตดีแคนไรและก็มาติโนเดกาดนะครับและข้างหน้าสามตัวก็จะเป็นเลียนโดตอซาบูกาโยซาก้าและก็คายอาเวตนะครับ สำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลเปิดราคามาต่อครึ่งควบนะครับถือว่าเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับส่วนตัวผมบอกชอบไปทางทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้อาร์เซนอลดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่ออาร์เซนอลไปในราคาครึ่งควบนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ต่ออาร์เซนอลไปในราคาครึ่งควบนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ